นะครับ คือ วัตถุมงคลที่เราเพิ่งได้มาวันนี้เลยนะครับ แล้วก็หมดไปจากร้านเนี่ย เป็นปีๆแล้วนะครับ คนถามหากันเข้ามาเยอะมากนะครับ ถามที่ไหนก็ไม่มีนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับ ผมเคยเห็นของเก๊แล้วด้วยนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นวัตถุมงคลที่ได้รับความนิยมสุดในสายนี้ฮะ ก็คือขุนช้างพ่อท่านเขียววัดห้วยเงาะครับ ที่สวยงามมากนะครับ นี่เดี๋ยวรอคนเข้ามาก่อนนี่เป็นไลฟ์สดนะครับของเรานะครับ นี่ก็ทำบุญเดือนสิบภาคใต้พอดีนะครับ นี่เดี๋ยวจะให้ชมนะครับ วันนี้ผมได้มาจำนวนหนึ่งเท่านั้น และถ้ารอบนี้นะครับหมดนะครับ คือหมดเลยนะครับ ไม่มีแล้วนะครับ ได้มาแค่จำนวนหนึ่งเท่านั้นนะครับนะ อ่า ได้มาแค่จำนวนหนึ่งเท่านั้นนะครับ วันนี้เรามีเอ่อเป็นเนื้อว่านคลุกลักใช่ไหมเออใช่ แล้วก็มีเป็นนี่ครับเป็นเนื้อโลหะนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูพร้อมกันเลย นี่นี่นี่ได้มาแค่จำนวนหนึ่งเท่านั้นพี่ หายากมากแล้วก็เป็นขุนช้างที่นิยมสุดนะครับ ในในประเทศไทยเลยอะนะวัตถุมงคลขุนช้างนะครับที่ มีราคาแล้วก็นิยมสุดนะครับ ก็คือพ่อท่านเขียววัดห้วยเงาะนะครับ ในส่วนนี้ เรายังไม่แจ้งราคานะครับ ตอนนี้เราจะ ปล่อยให้ทุกท่านนะครับ ผ่าน แอปพลิเคชัน ไลน์ เท่านั้นนะครับนี่ฮะแอปพลิเคชัน ไลน์ เท่านั้นนะครับ แอทไซน์ โอ เค ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด นะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะเช่านะครับ และเดี๋ยวแป๊บเดียวสักครู่เดียวเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดูรีวิวนะครับนี่ แอดเข้ามาเลยนะครับนี่ด้านหลังก็ได้นี่ตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ท่านดูนะครับ แล้วก็ นำมาส่องให้ท่านดูว่าลักษณะของแท้เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ทุกวันนี้หายากมากครับนะหายากมากสวัสดีครับ วันนี้ มีขุนช้างครับพี่คิงครับ สวัสดีครับ แอดแอดไลน์เข้ามาอย่างเดียวนะครับนะ สวัสดีครับพี่สันติครับ สวัสดีครับอ่าแล้วก็วันนี้มีเนื้อว่านสององค์นะครับ มีเนื้อว่านสององค์ เอ่อมาเหมือนกับรีวิว วัตถุมงคลนะไม่ใช่รีวิวประสบการณ์นะ มารีวิวให้ดูว่าเออรูปลักษณะของท่านเป็นยังไงนะครับ นี่คือขุนช้างที่ดีที่สุดเท่าที่ สายใต้หรือประเทศไทยมีแล้วนะครับ คือพ่อท่านเขียววัดห้วยเงาะนะครับนี่เรามีเนื้อว่านเข้ามาสององค์เท่านั้นนะครับ ราคาหลักร้อยทั้งหมด ถ้าหน้าเว็บเนี่ยคือปิดไปแล้วนะครับ หน้าเว็บเนี่ยปิดไปแล้ว ว่านจะเป็นว่านตัวเดียวกันกับหลวงปู่ทวดนะครับ เนื้อว่านมีแค่สององค์ครับ อ่าเดี๋ยวเราจะมาดูเนื้อว่านอ่าอันนี้สุดจะเป็นปีลึกหน่อยเก้าพิธีเนี่ยน่าจะปีโอ้ปีลึกเลยแหละนะ ส่วนอันนี้ที่เห็นอยู่นะครับ เท่าที่เห็นว่ามีการเล่นหากันเนี่ยครับขุนช้างพ่อท่านเขียววัดห้วยเงาะนะครับ รุ่นนี้นิยม นิยมมากนะครับ รุ่นนี้ นะครับ นี่คือซีลเดิมๆเลยผมจะแกะให้ดูแค่องค์เดียวเท่านั้น นะ ซีลเดิมๆเลยเนี่ย เนี่ยฮะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะเป็น เอ่อ เนื้อลงยานวะลงยาไม่ไม่แน่ใจหรือว่าอะไรกระไหลเงินมาไม่แน่ใจนะผมไม่แน่ใจจริงๆเรื่องเนื้อนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับว่าเอ่อของแท้มันเป็นยังไงนะครับ เอออ่าเดี๋ยวกรรไกรเจอแล้วโอเคเดี๋ยวตัดแป๊บหนึ่งพี่ อ่าโอเคประมาณนี้ครับ เดี๋ยวนะเช็ดมือหน่อยเพราะว่ารู้สึกว่ามันจะชุบเงินมาถ้ามันมีเอ่อคราบออกไซด์แบบนี้แสดงว่าเป็นเงินนะครับ เป็นเงินแต่ว่าน่าจะเป็นผิวนอกเท่านั้นนะนะ เดี๋ยวส่องไฟนิดนึงฮะ นี่ฮะ นี่ฮะนี่ตัวจริงเสียงจริงเลยนะครับ ตัวจริงเสียงจริงก็ต้องบอกว่าหลักร้อยเท่านั้นนะครับ ส่วนเรื่องราคาแอดไลน์เข้ามาถามนะครับเพราะว่าราคาในต่อแต่แต่ละครั้งบางทีเราอาจจะได้ของมาอีกอ่ะ ก็จะอาจจะแพงกว่านี้นะครับนี่โอ้โห เดี๋ยวจะมาบอกพุทธคุณด้วยไม่ใช่พุทธคุณดิอิทธิฤทธิอิทธิคุณเออในความเชื่อ ในความเชื่อของคนที่ใช้ขุนช้างแล้วก็ในความเชื่อของคติของพ่อท่านเขียววัดห้วยเงาะ สวัสดีครับสวัสดีครับ คุณกุมพลจำนงนะครับ นี่ฮะ สวยมากครับเดี๋ยวส่องนะ ส่องแล้วพูดไปนะ ส่องแล้วพูดไป สวัสดีครับหลายท่านแล้วเข้ามาตอนนี้นะครับสวัสดีครับพี่พิษณุพงษ์ฮะพี่พิษณุเออใช่ นี่ฮะ ขุนช้างครับพ่อท่านเขียววัดห้วยเงาะครับ หมายเลขจะอยู่ด้านล่างนะครับแบบนี้นะครับหมายเลขจะอยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็จะมีจีวรพ่อท่านเขียวนะนี่ จีวรพ่อท่านเขียวเกษาพ่อท่านเขียววัดห้วยเงาะครับพ่อท่านเขียวฮะ นะว่านพ่อท่านเขียวแร่ของพ่อท่านเขียวฮะ โค้ดแท้เลขชัดนะครับ เลือกเลขไม่ได้นะครับเพราะผมจะไม่แกะนะครับผมจะไม่แกะเพราะมันจะอยู่ในซีล นี่คือด้านหลังครับ ขุนช้างนะครับในคติ ของพ่อท่านเขียวนะครับ วัดห้วยเงาะนะครับถือเป็นขุนช้างที่โด่งดังที่สุดแล้ว แล้วก็มีประสบการณ์มากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นทางอยู่ยงคงกระพันก็มีแล้วนะครับ ประสบการณ์ของท่านเนี่ยสูงเพราะว่าพ่อท่านเขียววัดห้วยเงาะเนี่ยท่านถือเป็นหนึ่งในพระผู้ปลุกเสก หลวงปู่ทวดรุ่นแรกนะครับ แล้วก็หลวงปู่ทวดอีกหลายๆรุ่นเลยนะครับของวัดช้างให้นะครับ ยิ่งรุ่นแรกปีสองสี่เก้าเจ็ดเนื้อว่านเนี่ยท่านรู้สึกจะเป็นผู้ทำมวลสารนะ เออแล้วก็ร่วมปลุกเสกด้วยนะครับอืม เนี่ยพ่อท่านเขียววัดห้วยเงาะฮะ ตอนนี้ท่านมรณภาพแล้วครับนี่แท้ทันครับ ปีหกสี่ครับหาของไม่ได้แล้วครับเจอฟลุกครับ เจอฟลุกชุดใหญ่ครับ ไม่มีมาเป็นปีแล้วครับพี่ เจอฟลุกชุดใหญ่โอเคมาเล่ากันต่อ ขุนช้างพ่อท่านเขียววัดห้วยเงาะนะครับ ในคติของพ่อท่านเขียวนะครับ ในความเชื่อนะครับ ขุนช้างเนี่ยก็จะ คนบอกขุนช้าง ไม่ค่อยมีภรรยาใช่ไหมใช่ครับเขาไม่มีภรรยาแต่เขามีผู้หญิงเยอะนะ เยอะกว่าขุนแผนนะอ่านี่ต้องบอกก่อนนะครับ ว่าเยอะกว่าขุนแผนนะครับ ตรงที่ว่า เหมือนกับ ครอบครัวบางครอบครัวก็ต้องเอา บุตรบุตรสาวมาขัดดอกกับเขานะครับ เยอะมาก มีบริวารมาก มีที่ดินที่นาเยอะฮะ ธุรกิจของขุนช้างมั่นคงกว่าขุนแผน ขุนช้างเนี่ยใส่ความขุนแผนครั้งเดียวทุกคนเชื่อหมดเลย <laughs> เห็นไหมเนี่ยมันเป็นมหาอำนาจทางคำพูดนะครับ อันนี้ก็คือเหมือนกับว่ามันเป็นการใช้อัตลักษณ์เด่นๆของวรรณคดีนะครับ มาทำเป็นเครื่องรางนะครับเขาก็เชื่อกันว่า ขุนช้างนะครับ จริง ๆแล้ว ในยุคนี้นะฮะ ขุนช้างเนี่ยน่าใช้กว่าขุนแผนเยอะ และขุนช้างรวยมีกินมีใช้ไม่หมด อยากได้อะไรนะฮะบริวารทำให้หมด อยากกินอะไรอ้วนพุงพลุ้ยอย่างพระสังกัจจายดูดิเนี่ยอย่างกับแปะยิ้มมาดิ เห็นไหมครับ ถือถุงเงินถุงทองแก้วแหวนเงินทองนั่งกินนอนกินนะฮะขุนช้างนะครับ นี่ นะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือคตินะฮะและก็ที่สำคัญนะ ขุนช้างอ่ะได้เมียขุนแผนมาเป็นเมียด้วย นะฮะเจ้าเล่ห์ชิบหาย <laughs> จริง ๆ เจ้าเล่ห์ชิบหายนะครับ เออ สวัสดีครับ ครับพี่จิ๋วสวัสดีครับ เจ้าเล่ห์ชิบเป๋งอ่ะต้องบอกว่าขุนช้างเนี่ยคือสุด และก็ที่สำคัญนะครับ ขุนช้างนี่เป็นเอ่อ ถ้าเป็นของพ่อท่านเขียวคือนิยมที่สุดนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูทั้งสองเนื้อเลย วันนี้ผมมีเป็นเนื้อผงคลุกลักด้วยนะครับ ส่วนราคานะครับ เดี๋ยวเข้ามาที่ไลน์ได้เลยฮะ ผมรับเลยว่าหลักร้อยครับ หลักร้อย ราคาวัดนะ ผมบอกให้นะ ราคาวัดห้าร้อยนะ บอกทุกท่านก่อนนะ ราคาวัดนะห้าร้อยบาทนะครับ นะ ราคาวัดออกนะครับ แรกๆห้าร้อยบาท ตัวนี้ นะครับ ราคาวัดออกห้าร้อยบาท ผมต้องปล่อยแพงกว่านั้นแน่นอน แล้วหลังจากนั้นนะครับ วัดเปิดแพงอยู่แล้วนะครับ แต่ก็ยังอยู่ที่หลักร้อยครับ ก็ยังอยู่ที่หลักร้อยครับ นี่ต้องทำความเข้าใจก่อนบางคนบอก สองสามร้อยได้ไหมโอ้โห ตายแล้วราคาวัดห้าร้อยขายสองสามร้อยไม่ได้นะครับ เจ้าของเก๊ได้ <laughs> แต่ถ้าหลักแบบ ไม่กี่บาทเนี่ยต้องตัวนี้ ซึ่งเป็นรุ่นเดียวกันเดี๋ยวผมจะรีวิวให้อีกทีนะครับ นี่คือพ่อท่านเขียววัดห้วยเงาะอ่าขุนช้างพ่อท่านเขียวครับ มีสร้อยฮะ มีสร้อยเห็นไหมอ่าสร้อยพระอะไรเต็มครับ อืม ผมจะแกะให้ดูแค่องค์เดียวนะครับ หายากมากแล้วครับ มีโค้ดมีเลขเลือกเลขไม่ได้นะครับ เพราะผมจะไม่แกะ เพราะว่าเขาจะอยู่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาให้ดูอีก อีกกล่องหนึ่งแต่ไม่แกะนะ เขาจะอยู่ในในซีลแบบนี้ครับ เขาจะอยู่ในซีลแบบนี้ผมไม่แกะแล้วครับ ผมจะแกะแค่องค์สามศูนย์ศูนย์สามองค์เดียว นะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะสร้างพันกว่าองค์ นะครับถ้าจำไม่ผิดนะ พันกว่าองค์มั้ง <laughs> น่าจะหลักพันเอาแล้วกันนะหลักพันแล้วกันไม่เยอะครับไม่เยอะสร้างไม่เยอะครับ หลักพันแล้วกันสร้างไม่เยอะ นะครับเป็นตะกรุดเงินสองดอกนะครับ เนี่ยพร้อมกล่องเดิมเลย ปีอ่านี่ฮะเห็นไหมพ่อท่านเขียว นี่วัดห้วยเงาะ พิธีพุทธาภิเษกหนึ่งธันวาคมครับปีหกสี่ฮะ ขุนช้างเจ้าทรัพย์ครับนะ ขุนช้างเจ้าทรัพย์นะครับ นี่ รุ่นเพชรทักษิณเห็นไหมอ่าพร้อมกล่องเดิมนะครับนี่อย่างนี้เลยนะครับแจ๋วๆเลยอ่าเดี๋ยวให้ดูเป็นเนื้อ ผงว่านคลุกลักนะครับคือท่านจะใช้มวลสารที่เป็นมวลสารเดียวกับหลวงปู่ทวด ปีสองสี่เก้าเจ็ดด้วยนะครับในทุกๆครั้งนะครับในการสร้างวัตถุมงคลของท่านนะครับ นะ นี่โอ้โห โอ้อันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้จีวรหลุดนิดนึงพี่ เก่าอ่ะคือคือคือไม่เคยเอาออกมาเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเอาองค์อื่นดีกว่านะ อันนี้จีวรหลุดนิดคือเหมือนกับ กาวติดไม่แน่นนะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยองค์เนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาองค์อื่นให้เดี๋ยวผมเอาองค์อื่นให้แป๊บนึงนะครับ แบบ มวลสารนี่แน่นนะครับมวลสารแน่นเลยเดี๋ยวจะให้ดูอันนี้ อันนี้ก็ได้ เดี๋ยวต้องต้องแกะดีๆอ๋อรุ่นนี้ด้านหลังมีแบบนี้ด้วยถ้าเป็นเนื้อว่านนี่ จะเป็นโรงงานครับ นี่ โรงงานทำกล่องนะครับนะครับเขาจะสลักอันนี้มาด้วยนะอ่า เดี๋ยวจะงัดดีๆดีกว่า นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ นี่ อืม เสียวหลุดจังเลย แต่ทุกองค์นะครับสมบูรณ์รับประกันแท้ทุกองค์ฮะ อ่าองค์นี้โอเคเลยนี่ นี่คือเนื้อ ผงว่านคลุกลักนะครับ ถ้าผม ให้ผมเดานะ อันนี้น่าจะเป็น ไม้หวายหรือไม้วงมงคลสักอย่างอะนะใครทราบพิมพ์บอกได้เลย ตะกรุดนะครับตะกรุดผม อ่ะแน่นอนตะกรุดเงินครับ แล้วมีแร่นะครับแล้วก็ เป็นว่านคลุกลักนะครับจีวรพ่อท่านเขียวฮะแล้วก็มีเกศาเห็นไหมครับนี่ฮะเกศาพ่อท่านเขียวฮะนี่ ชุดนี้หายากมากแล้วนะครับที่เป็นขุนช้างขุนช้างท่านทุกรุ่นตอนนี้ที่ทันน่ะ หายากมากแล้วของท่านเนี่ยคือ ต้องบอกว่า ดังสุดนะครับแล้วก็หายากสุดนิยมสุดในไทยนะครับ ขุนช้างพ่อท่านเขียววัดห้วยเงาะ นี่ อันนี้จะเป็นเนื้อผงว่านคลุกลักนะครับ นี่ หลักร้อยทั้งนั้นนะครับ แต่ราคาผมขอสงวนไว้ในไลน์แล้วกันนะครับอ่าด้านหลังเนี่ย contact ด้านหลังได้เลยนะครับ คุณพี่ท่านไหนสนใจทักได้เลยนะครับ สวยมากครับพี่สวยมากจริง ผมกล้าพูดเลยว่า เอ่อ ความแท้ของเราชัดเจนแน่นอนนะครับ แท้แน่นอนนะครับ แล้วก็รันเลข อันนี้ผมน่าจะจำได้น่าจะห้าพันกว่าองค์นะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ห้าพันแหละ เออ ใช่ เลข คือสร้างหลักพันนะครับ ห้าพันกว่าประมาณนั้นน่ะ เนี่ย ยังไม่ได้ลงเว็บนะครับ ใครสนใจก็ทักเข้ามาได้ก่อนเลยนะครับ นะ เหมือนขุนแผนรอบที่แล้วอ่ะ ลงปุ๊บหมดปั๊บ ลงปุ๊บหมดปั๊บ นะครับ เนี่ย ของปู่อัพนี่ก็ไม่รู้หาได้ที่ไหนอีกแล้วนะ ตอนนี้นะครับ นี่ ขุนช้าง อ่ะ เรามาดูกล่องกัน กล่องขุนช้างนะครับ อ่า ด้านในก็จะมีเป็นกำมะหยี่สีส้มแบบนี้ครับ นี่ฮะ ถ้าเป็นเนื้อว่านนะครับ เนี่ยหลวงปู่เขียวเห็นไหม ชัดเจน เนื้ออะไรนะ อ่า เนื้อว่านคลุกรักครับ ในหน้ากล่องเขียนไว้อยู่นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้ฮะ เป็นเบอร์โทร อ่า บริษัททำกล่องนะครับ ลงปั๊มอะไรทุกอย่าง เนี่ย อ่า นี่คือกล่องนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ เนื้อว่านก็ มีหลักสิบองค์นะครับ มีหลักสิบองค์ ผมมีไม่เยอะนะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่ามีไม่เยอะนะครับ มีไม่เยอะเลย ชุดนี้หมดก็น่าจะหมดแล้วแหละ เพราะว่าหาที่อื่นไม่ได้ ผมหามานานมากนะ ลูกค้าสั่งมาแบบเยอะมาก แล้วบางทีอ่ะ มีให้แค่แบบเนี้ย แบบเนี้ยพอมีอยู่นะครับ แต่ว่า นึกออกไหมพอเป็นเนื้อว่านนะพี่ เนี่ย มันไม่สวยเท่ารูปหล่อ มันเก่าอ่ะ รุ่นรุ่นเก่า กล้องมันเป็นอะไรอ่ะเนี่ย โฟกัสไปโฟกัสมา เนี่ยเป็นเนื้อว่านเนี่ย มันเก่า แล้วมันไม่ค่อยชัดอ่ะ แต่มันดูขลังดีนะ อันนี้ไม่แพงครับ ไม่แพงอันเนี้ย ดูดิขึ้น โอ้โห ขึ้นไขว่านแบบ ขึ้นเขียวแล้วอ่ะ อันเนี้ยปีลึก แต่ผมได้มาสององค์นะครับ วันนี้นะครับ ถ้าเป็นรูปหล่อเนี่ยมันจะเท่กว่าเยอะเลยเห็นไหม เนี่ยเป็นรูปหล่อมันจะดูดีกว่าเยอะ อ่า นี่ฮะ เชื่อเลยว่า หลายที่ไม่มี หลายคนหาอยู่นะครับ วันนี้มีมาแล้ว ผมแกะแค่องค์เดียว ไม่ไม่เลือกเลขนะ สนใจก็แอดไลน์ ไอ ดี มาได้เลยนะครับ ด้านหลังนะครับ นี่อ่ะดูเลยฮะ ไลน์ ไอ ดี ฮะ มีมาแค่ชุดเดียวเท่านั้นนะครับ ใครที่สนใจนะครับ รีบๆเลย ผมผมแนะนำนะ ช้าง วัดนี้นะ คุณมีเก็บวันหนึ่งเป็นราคาครับ เพราะว่าเป็นขุนช้างที่ นิยมที่สุด นะครับ นิยมที่สุดในสายขุนช้างแล้ว เพราะส่วนมากเขาก็จะเน้นทำขุนแผน ผมก็ชอบขุนแผน แต่บางคนน่ะ เขาไม่ชอบ เขาชอบขุนช้าง นะฮะ ก็ติดต่อมาตามคอนแทคได้เลยนะครับ ที่อยู่ด้านหลังนะครับ นี่คือโอกาสที่ดีนะครับ ผมก็ เอามาแค่ชุดหนึ่งนะครับ เท่านี้นะครับ แล้วก็ผมก็ถาม คนที่เขาเก็บไว้นะครับ บอกว่ามีอีกไหมเขาบอกมีแค่ชุดนี้แล้วสุดท้าย ที่อื่นเนี่ยหาไม่ได้แล้วนะครับ หาไม่ได้แล้ว แล้วก็แท้นะครับ เก่าสมอายุนะครับ รับประกันพระแท้ทุกองค์นะครับ แล้วก็หลักร้อยเท่านั้นนะครับ แต่ผมขอสงวนราคาไว้ในไลน์นะครับ ไม่ใช่ว่าไม่อยากบอกอะไรยังไงก็ต้องบอกอยู่ดี แต่ว่า ผมก็กลัวว่าเผื่อว่าวันหนึ่งได้ของมาอีกแล้วมันแพงอ่ะ แล้วทีนี้บางทีลูกค้าเอาราคาเก่ามาเทียบ ก็เลยไม่บอกราคาดีกว่า แต่ว่าหลักร้อยแน่นอนนะครับ หลักร้อยแน่นอน ราคาวัดนะครับ ในเนื้อนี้นะครับ จะออกที่ห้าร้อยนะครับ และเนื้อนี้รู้สึกว่าจะสามร้อยนะ ราคาวัดถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ยังไงผมต้องปล่อยให้ แพงกว่าราคาวัดนิดหน่อยแน่นอนนะครับ ตรงนี้ต้องต้องเรียนให้ทราบด้วยนะครับ ว่าบางคนบอกว่าเออวัตถุมงคลทำไมแพงจัง ขุนช้างนี่เขาเล่นกันแล้ว ขุนช้างพ่อท่านเขียวเนี่ยเขาเล่นกันแล้วนะครับ ไม่ใช่พระที่เขาไม่เล่นนะเขาเล่นกันแล้วต้องบอกงี้นะครับ และเดี๋ยวอันเนี้ยคือยังไม่ได้ บอกใครนะครับ บอกเฉพาะสมาชิกใน YouTube เท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดในช่องทางอื่นนะครับ ถ้าผม forward ไปบอกไปเนี่ยอาจจะหมดได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นโอกาสดีนะครับ ที่ท่านที่ชมอยู่นะครับ เป็นติดตามใน YouTube ของเรานะครับ อยากได้นะครับ ก็ลองติดต่อเข้ามาดูนะครับ พ่อท่านเขียววัดห้วยเงาะครับ ขุนช้างเจ้าทรัพย์นะครับ รุ่นนี้จะออกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ขอบคุณครับท่านใดสนใจติดต่อเข้ามาเลยนะครับ